สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าครูอิดหวังว่าเด็กๆ คงจะสบายดีนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาสนุกไหมคะ ครูอิดหวังว่าเด็กๆ คงจะมีความสุขกับการทำใบงานและสนุกสนานกับบทเรียนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยวันแม่นะคะที่ครูอิดจะมาแนะนำใบงานประจำหน่วยวันแม่นะคะ เชิญรับชมใบงานได้เลยค่ะ
วิชาที่หนึ่ง วิชาภาษาไทยนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนตามรอยเส้นประตัวพยัญชนะไทย ตัวบอใบไม้ และระบายสีให้สวยงาม เด็กๆตั้งใจเขียนให้สวยนะคะลูก อาจจะยากนิดหน่อย แต่คุณครูอยากให้เด็กๆบังคับมือตัวเองหน่อยนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมือของตัวเองค่ะ ค่ะ วิชาที่สองนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ สัปดาห์นี้ไม่มีใบงานให้นะคะ ให้ทำในชุดฝึกกิจกรรมพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ คำชี้แจง เขียนตัวเลขตามรอยประนะคะ อ่า นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่าในในชุดแบบฝึกหัดของเราอ่ะ มีไดโนเสาร์กี่ตัว มีหนึ่งตัวใช่ไหมคะ แสดงว่าวันนี้เราจะมาเขียนตัวเลขหนึ่งกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนให้อยู่ในรอยเส้นปะนะคะ บังคับมือตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ จะได้เป็นการฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือของเราค่ะใบงานที่สาม ใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนตกแต่งการ์ดวันแม่ให้สวยงามและนำผลงานมาติดในใบงานนะคะ อันนี้คือใบงานที่เราจะนำผลงานมาติดนะคะ และนี่คือ อ่า การ์ดวันแม่นะคะ โดยให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม แล้วตัดตามรอยนะคะ และนำมาติดที่ใบงานนะคะ นักเรียนตั้งใจทำให้คุณแม่นะคะ คุณแม่จะได้มีความสุขในวันแม่นะคะเด็กๆ วิชาที่สี่ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ สัปดาห์นี้ Teacher Bell ไม่ได้แจกใบงานไปให้นะคะ แต่ให้เด็กๆทำงานลงในชุดแบบฝึกเตรียมความพร้อมภาษาอังกฤษอนุบาลหนึ่งนะคะ คำชี้แจง ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีทั้งตัวอักษรและรูปภาพในกรอบเส้นที่กำหนดให้สวยงาม แล้วคัดตัวอักษรตามรอยเส้นปะค่ะ นักเรียนที่นักเรียนเห็นนะคะ คือตัว B ใหญ่นะคะ ให้ค่ะ ที่เด็กๆเห็นหน้านี้ก็คือตัว B เล็กนะคะ คำชี้แจงก็เหมือนกับหน้าตัว B ใหญ่เลยนะคะ คือให้เด็กๆระบายสีทั้งตัวอักษรและรูปภาพในกรอบเส้นที่กำหนดให้สวยงาม และคัดตัวอักษรตามรอยเส้นปะนะคะวิชาที่ห้า วิชาภาษาจีนนะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เหล่าซื้อให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์พร้อมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ในรูปเป็นในภาพนะคะ เป็นรูปของแม่กำลังอุ้มลูกอยู่นะคะ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ และอย่าลืมฝึกอ่านคำศัพท์พร้อมคุณแม่กับคุณพ่อด้วยนะคะ เด็กๆใบงานสุดท้ายแล้วนะคะ ใบงานลายเส้นนะคะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนฝึกเขียนตามรอยเส้นนะคะ ค่ะ เส้นวันนี้เป็นลายเส้นที่สิบเอ็ดนะคะ ชื่อว่าเส้นยิงปืนค่ะ โดยให้นักเรียนเริ่มเขียนนะคะ จากการจุดจากฝั่งซ้าย แล้วลากเส้นไปทางขวาค่ะ ค่อยๆลากนะคะ เด็กๆ บังคับมือตัวเองด้วยให้เขียนให้อยู่ในเส้น เพื่อเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเราให้แข็งแรงนะคะ เด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ชมคลิปที่ครูอิดแนะนำใบงานไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ครูอิดหวังว่าเด็กๆทุกคนจะตั้งใจทำใบงานนะคะ ตั้งใจทำใบงานให้สวย ตั้งใจทำให้เต็มที่นะคะเด็กๆ และอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดครูอิดด้วยนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปตอนที่เด็กๆกำลังทำใบงานแล้วส่งมาให้ครูอิด เดี๋ยวครูอิดจะสร้างอัลบั้มไว้รอนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ครูอิดไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ